มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ฝนไม่ตก เมื่อวานฝนตก ตีสามฝนก็ตกไปตลอดนะ วันนี้ฝนหยุดตก อากาศอยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะ ที่วัดป่าหนองไข่นกนะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพูดถึงประเด็นผู้มีธรรมเป็นที่พึ่ง หลายคนอาจจะตั้งความหวังว่าอยากจะพึ่งผู้นั่นผู้นี่ พึ่งลูกพึ่งพ่อพึ่งแม่พึ่งสามีพึ่งภรรยา พึ่งรัฐบาลหรือพึ่งใครก็ตาม อันนั้นก็เป็นเรื่องของทางโลก แต่จะหวังพึ่งใครจะได้สักเท่าไหร่นั้น พระเจ้าก็ทรงตรัสว่า เป็นไปได้ยากเหมือนกัน การที่เราจะได้ที่พึ่ง ที่เราพึ่งภายนอกนั้นนะ ได้นิดหน่อยนะไม่ได้มั่นคง แต่ผู้ใดก็ตามมีธรรมเป็นที่พึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่มั่นคง พระองค์ทรงตรัสว่าไม่ว่าเราจะพึ่งบ้านพึ่งเรือนพึ่งอะไรต่างๆที่เราถือว่าเป็นที่พึ่ง แต่นั่นก็เป็นที่พึ่งชั่วคราวเอง เพราะในที่สุดบางทีบ้านพังไปตายไปเพื่อนพี่น้องตายไปญาติสนิทมิตรสหาย ที่เราหวังพึ่งเขาตายไปพึ่งสามีสามีตายหรือหย่าร้างกันไป พึ่งภรรยาภรรยาเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย หวังพึ่งลูกลูกก็เป็นอย่างอื่น อันเนี้ยไม่แน่นอน แม้จะมีเงินก็หวังว่าจะพึ่งเงินโอ้มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็หวังจะพึ่งเงินก็ไม่แน่ อาจจะถูกเขาลักไปก็ได้อาจจะถูกล่อลวง ให้ทำธุรกรรมทาง ออนไลน์ เอาไปก็ได้ คนบางคนสะสมทรัพย์มาทั้งชีวิต หวังว่าแก่แล้วปลดเกษียณแล้วจะได้ใช้ทรัพย์ปรากฏไม่ได้ใช้ก็มีถูกหลอกเอาไป หรือถูก เปิดเอาบัญชีไปอย่างนี้ก็มีนะ นั่นไม่ใช่ที่พึ่งถาวรนะแม้แต่โลกที่เราอยู่เนี่ยญาติโยมหลายก็ไม่ใช่พึ่งถาวร โลกมนุษย์ก็ไม่ถาวรโลกเทวดาก็ไม่ถาวรโลกสัตว์นรกก็ไม่ถาวร โลกเปรตวิสัยก็ไม่ถาวรโลกสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ถาวร บนสิ่งบนโลกที่พระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งที่มีการไปการมานั้นไม่มีอะไรถาวรเลย แต่สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่ามันดีกว่าสิ่งทั้งหลายนั่นก็คือผู้มีธรรมเป็นที่พึ่ง จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่เก้าพระองค์ได้ทรงตรัสกับพระอานนท์ซึ่งเป็นพระอุปถาก อุปถากก็คอยดูแลอุปถัมภ์ นะตอนหนึ่งพระองค์ได้ทรงเตือนอานนท์ว่า อานนท์เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นประทีป <coughs> มีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ภิกษุมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ <coughs> พิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิต เนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองเนืองอยู่ มีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ อานนท์ภิกษุอย่างนี้แลชื่อว่ามีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใกล้ในสิกขา ภิกษุพวกนั้น จักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแลนะ ก็ศึกษาใน เวทนาจิตธรรมกายเวทนาจิตธรรมศึกษาในสีสาร นะศึกษาเรื่องกาย ก็เอาลมหายใจเข้าออกศึกษาในเวทนาก็คือศึกษาอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆศึกษาจิตก็เห็นจิตที่ไปเกาะไปฝังหรือจิตที่ ไปรู้เรื่องสุขทุกข์ พิจารณาเห็นธรรมก็ทำอารมณ์ที่มันผุดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้เป็นเรื่องที่พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งนะ ก็เพราะว่าสิ่งอื่นที่เป็นที่พึ่งไม่ใช่ที่พึ่งถาวรเลย ขนาดพระอานนท์ ไปคำพระวรกายของพระพุทธเจ้า แล้วก็กล่าวอุทานขึ้นว่าโอ๋หนอน่าอัศจรรย์ บัดนี้ผิวพรรณของพระผู้มีพระภาคเจ้า นะไม่ผุดผ่องงดงามไปเหมือนดังแต่ก่อนแล้ว ตาหูจมูก นะ ผมกายก็ค่ำคล้าค้อมงอไปข้างหน้านะ ก็คือเป็นคนแก่นั่นเองนะ พระเจ้าก็ตรัสอานนท์มันต้องเป็นอย่างนี้นะ สัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเผชิญกับความแก่ความเจ็บความตายอย่างเงี้ย อานนท์ก็ร้องไห้ หลังจากพระโมคคัลลานะปรินิพพานไปก็ร้องไห้ พระสารีบุตรปรินิพพานไปอีกก็ยิ่งร้องไห้ พอทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานอีกสามเดือนก็ร้องไห้อีกเนี่ย พระเจ้าก็เลยทรงตรัสธรรมเรื่องนี้ว่าอานนท์จงมี ธรรมเป็นประทีปนะมีธรรมเป็นสรณะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ นะอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยเห็นไหมฮะ งั้นเราทั้งหลายญาติโยมอย่ามัวเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งให้มากเลย เอานี่แหละเอาตัวเราเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ เราก็เอาธรรมะนี่แหละสอนใจเรา เอากายนี่แหละ ศึกษาธรรมะอย่างเงี้ย ก็เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เขาเรียกใช้กายศึกษากายอย่างเงี้ย ก็ลมหายใจเข้าหายใจออกก็คือธาตุสี่นั่นเองดินน้ำไฟลมใช่ไหมลมคือตัวสุดท้ายของธาตุสี่ ก็เมื่อเรา มีสติอยู่กับลมก็เท่ากับมีสติอยู่กับกายอย่างเงี้ย มีสติอยู่กับเวทนาคืออารมณ์สุขทุกข์เฉยๆก็เกาะให้มันได้ว่าไอ้นี่มันสุขนี่มันทุกข์นี่มันเฉยๆมี พิจารณาเห็นจิตเห็นจิตนี่แหละที่ไปรู้ ไม่ว่ามันจะรู้อะไรมันก็เกิดก็ดับไปรู้ลมเดี๋ยวมันก็ดับจากลมไปเกิดเรื่องนามพอรู้จากนามเดี๋ยวดับจากนามมารู้เรื่องลมอะไรอย่างเงี้ย ก็จิต แล้วก็เห็นสภาวะธรรมารมณ์ที่มันผุดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เรื่องปัจจุบันก็ตามสภาวะทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้เรียกว่า ฐานสี่ฐานนี้ที่พระเจ้าสอนว่าถ้าเราพิจารณาได้ เนืองเนืองอยู่สี่ฐานนี้พระเจ้านั่นแหละจะมีธรรมเป็นที่พึ่งของตัวเอง เห็นไหมพระเจ้าไม่เคยบอกว่านี่นะไปพึ่งพระพุทธเจ้านะไปพึ่ง สาวกนะไปพึ่งใดพระเจ้าพึ่งธรรมเห็นไหม ก็เหมือนตอนที่พระเจ้า ปรินิพพาน จะปรินิพพานแล้ว ความสงสัยก็เกิดขึ้นว่า แล้วพระเจ้าจะแต่งตั้งใครเป็นพระพุทธเจ้า พระเจ้าอานนท์นะ ธรรมะก็ดีวินัยก็ดีนั่นแหละเป็นพระพุทธเจ้าแทนเรา พระเจ้าไม่แต่งตั้งสาวกคนใดคนหนึ่งมาเป็นพระพุทธเจ้าแทนพระพุทธเจ้าเลยเห็นไหมฮะ อันธรรมะของพุทธเจ้านี่แหละคือพระพุทธเจ้า แต่เดี๋ยวนี้เราสังเกตดูสิเราไม่ได้เอาธรรมะมาเป็นพระพุทธเจ้าเราเอารูปเปรียบของพระพุทธเจ้ามาเป็นพระพุทธเจ้า เราสร้างพระพุทธรูปกันใหญ่โตมากมาย แต่ว่าการไปกราบพระพุทธรูปก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงพระพุทธเจ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็มี เนี่ยเราพระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าธรรมะกับวินัยเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้า นะวินัยก็คือพูดพูดถึงเรื่องศีลนั่นแหละ ธรรมะก็คือนี่แหละสภาวะธรรมทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของ กายเวทนาจิตธรรมในสิ่งเหล่านี้หรือแม้กระทั่งไอ้ตาหูจมูก ลิ้นกายใจเป็นธรรมขันธ์ห้าเป็นธรรมขันธ์ห้าเป็นก้อนธรรมสิ่งเหล่านี้แหละเป็นธรรมเนี่ย แล้วพระเจ้าก็สอนเรื่องทุกข์และการออกจากทุกข์ เป็นอันดับต้นๆเลย ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์ออกจากทุกข์ไม่ได้ เหมือนเราไม่รู้จักสุข เราจะจะไปหา สุขได้ยังไง มันเหมือนมีบุรุษผู้หนึ่ง กล่าวไว้ว่าอยากได้หญิงงาม ก็บอกว่าแน่ท่านผู้เจริญ นะบอกลูกน้องอ่ะเป็นเศรษฐีนะขอท่านจงไปเอาหญิงงามมาให้ผมคนหนึ่ง ลูกน้องก็ถามว่านายนายจะเอาหญิงงาม อย่างไร อายุเท่าไหร่ผมสั้นผมยาวสูงต่ำผิวดำผิวขาว วรรณะสูงวรรณะต่ำ นะ ถามอย่างนี้เลย แล้วเศรษฐีก็บอกเราไม่รู้จัก เอาก็เมื่อท่านไม่รู้จักหญิงงามผมจะเอาหญิงงามที่ไหนมาให้ เห็นไหมฮะ นี่ก็เหมือนกันถ้าเราไม่รู้จัก ธรรมไม่รู้จักตัวเราก็จะรู้ว่าตัวเราเป็นยังไงเห็นไหม ก็เหมือนกับไปหาหญิงงามเนี่ยแหละหาไม่ได้เพราะ เพราะว่าไม่ไม่รู้จักกำหนดสัดส่วน คำพูดของเขาก็เป็นคำพูดเปล่าๆปี้ๆมันพูดไม่มีประโยชน์ใช่ไหม เหมือนอีกอันหนึ่งที่พระองค์ทรงยกอุปมาว่าเหมือนมีบุรุษผู้หนึ่ง เขาทำบันไดเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำบันไดแล้วจะขึ้นสู่ปราสาทได้ นะพระเจ้าก็บอกว่าเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เห็นปราสาทเลยจะไปทำบันได แล้วจะขึ้นปราสาทได้นะ ก็เป็นฐานะที่พูดเปล่าๆปี้ๆพูดเท็จไงพูดเพ้อเจ้อไปอย่างเงี้ย อันเราทั้งหลายญาติโยม เอาเรื่องนี้แหละจริงๆจังๆเรื่องทุกข์ให้ได้ทำไมถึงทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร พระเจ้าตรัสว่าเรามีความแก่ ความเกิดเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจักต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นจากการพลัดพรากไปได้ เรามีความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นจากความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น เห็นไหม ว่าโดยย่อแล้วการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นทุกข์ นี่ทุกขสัจเลย อันนี้ขนาดย่อๆนะยังมีอีกเยอะกว่านี้ทุกข์นะ ทุกแบบ จรมาทุกแบบ อะไร เป็นนินิจศีลทุกกิจวัตรทุกน้อยทุกนานทุกช้าทุกเร็วอะไรเยอะแยะหมดนะ คราวนี้เมื่อเรารู้จักทุกข์อันนี้คือต้นเหตุของทุกข์จากการเกิดถ้ามีเกิดก็จะมีทุกข์ถ้าไม่มีเกิดก็จะไม่มีทุกข์เห็นไหมฮะ นี่แหละพระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยรู้เหตุแห่งทุกข์ แล้วหนทางออกจากทุกข์ก็คือละความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ เมื่อไรก็ตามเราวางความยึดมั่นถือมั่นใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจยึดมั่นถือมั่นใน ภพในชาติมันก็พ้นทุกข์นั่นแหละ อันเนี้ยพระองค์ทรงสอนไว้มาก ทุกข์นี่แหละทุกขสัจและเหตุแห่งทุกข์คืออะไรในอริยสัจสี่ ทุกข์นะได้กล่าวไปแล้วเหตุแห่งทุกข์คืออะไรก็คือตัวตัณหาคือความอยาก ตัณหาความอยากคือบ่วงของมาร คืออาณาจักรของมารความรักความยินดีความห่วงหาอาทรเนี่ย ความเยื่อใยในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในกลุ่มเหล่านี้มันเป็นตัณหา เมื่อใดก็ตามสละทิ้งซึ่งตัณหาละความเยื่อใยยินดีแล้วในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันนั้นเรียกว่าตัณหาดับ มรรคมีองค์แปดนะ เป็นการเคลียร์ความยึดถือทั้งหลายทั้งมวลได้ เมื่อไรก็ตามเรามีสติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนี่เป็นข้อที่เจ็ดนะ โยมกำลังเดินมรรคข้อที่แปด พระองค์ทรงสอนให้พิจารณาเห็นกายในกายเห็นไหม เมื่อเราพิจารณาตัวนี้อยู่เราจะมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นประทีปนะ มีตนเป็นประทีปเป็นอย่างนี้นะ เมื่อเราเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้แหละอันนี้คือทางพ้นทุกข์อย่างแน่นอน ทุกข์ใดๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอดีตก็ตามในอนาคตก็ตามในปัจจุบันก็ตามทุกข์นั้นๆมาจากความพอใจ เพราะว่าความพอใจเป็นมูลเหตุเป็นต้นเหตุของความทุกข์เมื่อละความพอใจก็พ้นทุกข์ อันนี้คือเหตุอันนี้คือผล นะ อันเราทั้งหลายรู้จักทุกข์แล้วพระองค์ก็สอนวิธีออกจากทุกข์ นั่นเพียงแต่ว่าเราไม่ ไม่เดินตามตามทางที่จะออกจากทุกข์แต่ไปตกอยู่ในเรื่องของความทุกข์ เพราะอะไรกลายเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ เรามีความเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้วก็ยังไปแสวงหาสิ่งที่มีการเกิดแก่เจ็บตายเข้ามาอีกอย่างเงี้ยพระเจ้าว่าสมัยเราเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้ รู้ธรรมะไม่ได้เข้าใจอริยสัจสี่ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงต้องเที่ยวในสังสารวัฏอันหาที่สุดไม่ได้เบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้นะ ก็พระองค์ก็ทรงอธิบายอะไรเล่าเมื่อเราทุกข์แล้วยังไปแสวงหาทุกข์มาอีกที่เรียกว่าทุกข์ซ้อนทุกข์ พระองค์ก็ทรงอธิบายว่าก็นั่นไงช้างม้าแพะเป็ดไก่บุตรภรรยา ข้าทาสกรรมกรทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายเหล่านี้ชื่อเสียงกิตติยศทั้งหลายเหล่านี้ นะมันนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อสิ่งเหล่านี้ ล้มหายตายจากเจ็บไปเสียไปก็เกิดเป็นความทุกข์นะ อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่าเราแต่ก่อนเราไม่รู้เราก็ไปหาทุกข์มาเพิ่มเพิ่ม เลยกลายเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์อย่างเงี้ย แต่เมื่อเราได้พบแสงสว่างแล้วเราจึงละทิ้งเรื่องของทุกข์ซ้อนทุกข์ เราสละทิ้งเสียแล้วซึ่งยอดเรือนซึ่งโครงเรือน เรารู้จักเตาเสียแล้วซึ่งผู้สร้างเรือนก็คือตัวตัณหา ตัวตัณหาเป็นผู้สร้างภพเป็นผู้สร้างบ้านสร้างเรือน อันนี้คือเหตุอันนี้คือปัจจัย เราจะรู้ตรงนี้ทำไงพระเจ้าให้มีสติอุลมหายใจนั่นแน่ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาได้รับฟังกัน ธรรมะของพระพุทธเจ้า อยู่ที่ตัวเรานี่แหละไม่ใช่อยู่ที่ไกลอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรานี่ เมื่อเราเข้าใจตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเป็นอย่างดีก็เข้าใจตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนอื่นเป็นอย่างนี้ รู้จักธรรมนะเรานี่แหละเอาสิ่งที่เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดก็คือธรรมะ ที่อื่นนะไม่ใช่ที่พึ่งที่ดีที่ถาวรเลยนะ ก็ขอโมทนาขอเจริญพร